ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะ วิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะ นักกีฬากับความงามเนี่ยหลายคนบอกว่า เฮ้ย มันไม่น่าคู่กันได้ แต่วันนี้ it is a pack คู่ค่ะ นักกีฬามงลงในไทยก็ง่ายๆก็มีวิววีโก้ล้านวิวคนนี้นี่เองนะคะ และประเทศอื่นมีนางฟ้านักกีฬาอีกหรือเปล่า และความแตกต่างของผู้บริหารกีฬานอกกับกีฬาไทย มีความน่าสนใจและเสียใจคืออะไร วิวจัดไปค่ะ From รัสเซีย วิกตอเรีย กอโลวานางแบบชัดๆค่ะเพื่อนๆ ชีเนี่ยคือนักวิ่งที่ชอบซิ่งค่ะ อายุ ยี่สิบสอง ปี Instagram ของเธอมีคนติดตามเกือบ เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าคนค่ะ พอๆกับ TikTok ของวิวเลย วิว พงชนก ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ช็อตเด็ดของเธอนั่นก็คือ กระโดดไกลได้ หกจุดหนึ่งสอง เมตร เขย่ง เก้ากระโดด สิบสามจุดสามเก้า เมตร และวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร สิบสองจุดหกแปด วินาที ซึ่งสถิติโลกของผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดสี่เก้า วินาที จัดไปโดยสาวเมกัน สิบจุดสี่เก้า วินาที ต่างกันอยู่เกือบ สอง วิเองค่ะ ตอนนี้เธออยู่ไหน น่าสนใจคือความเปิดใจของวงการกีฬาในประเทศที่เจริญแล้วค่ะ แม้อเมริกากับรัสเซียจะไม่ถูกกัน เพราะอเมริกาสนับสนุนให้ยูเครนไม่ยอมรัสเซีย แต่อเมริกันเปิดรับคนเก่งโดยไม่สนใจว่ามาจากไหน สาววิกคนสวยเป็นคนรัสเซีย แต่มหาลัยเมกันดันให้ทุนเธอค่ะ ช่างต่างกับประเทศไทย เพราะหลายต่อหลายครั้งนักกีฬาต่างชาติทั้งที่มีเชื้อไทยอยากช่วยชาติ แต่เราไม่ค่อยสนใจคนเก่งที่ยังไม่ดัง แต่เราสนใจแต่เงินเงินเงินแล้วก็เงิน จนกีฬาไทยมีคนสนใจน้อยลงทุกวัน รอดูรัฐบาลใหม่จะพอกู้สภาพกีฬาไทยที่โดนย่ำยีจากคนมีอำนาจแต่ไร้ความจริงใจได้แค่ไหน เราควรสร้างมิตรมากกว่าสงคราม ผู้นำเนี่ยมีเรื่องกันคนทั่วไปไม่เกี่ยว คนที่สองมาจากยูเครน สาวหน้าตุ๊กตาคนนี้ ชื่อว่าจูเลียซูมาเซนโก นักกระโดดสูงอายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่ สิบ ปีก่อนนู่น กวาดแชมป์กระจุยทั้งในแล้วก็นอกครันที เจ็ด ปีก่อนก็ไปแข่งโอลิมปิก เรื่องความสูงวิวเคยเล่าให้ฟังแล้วค่ะว่าอยากสูงกว่าปกติต้องทำไง เพราะด้วยกรรมพันธุ์ของวิวเนี่ยควรสูงแค่ หนึ่ง ร้อยหกสิบเอ็ด แต่วิวเนี่ยสูงกว่านั้น สิบสี่ เซนติเมตร เพราะนอนไวเน้นแป้งทานเนื้อสัตว์น้อยๆ อยากชมเต็มๆเข้าไปชมได้ที่ช่อง YouTube แชมป์จัดไป ชื่อตอนว่า ฟังไว้สาวไทยอยากสูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนต้องทำยังไง มาจะบอกให้ฟัง ปิดท้ายด้วยคนใกล้บ้านค่ะ เหงียนเงินหา นักวอลเลย์บอลเวียดนาม อายุ ยี่สิบ ปี จะลงประกวด Miss World เวียดนาม สองพันยี่สิบสาม จ้า รุ่นพี่ขอให้คำแนะนำนะคะ เพราะว่าตอนที่วิวประกวดเนี่ยก็อายุ สิบแปด ปี ตอนนั้นเนี่ยก็ติดทีมชาติด้วย ประกวด Miss Thailand World ปี สองพันเก้า ด้วย ซึ่งขอเตือนว่าโลกกีฬากับนางงามนั้นต่างกันนะคะ อย่างแรกนั่นคือความจริงใจ การแข่งขันเนี่ยบอกเลยว่ามีทั้งในแล้วก็นอกเวที กีฬาไม่สามารถช่วยได้ เพราะหลายครั้งเสี่ยงโดนแทงข้างหลัง หลังได้มง วิวเนี่ยเป็นตัวแทนถูกส่งไปประกวด Miss World แล้วโดนมือที่มองไม่เห็นจากนางงามต่างประเทศผลักตกรถบัสค่ะ ซึ่งวิวเองเนี่ยต้องนั่งรถเข็น แล้วก็ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆได้เกินหนึ่งสัปดาห์ค่ะ สิ่งที่ดีคือเราจะได้เรียนรู้ แล้วก็วิธีทำให้ลุคของเราเนี่ยดีขึ้น บุคลิกดีขึ้น เปิดโลกให้กว้างขึ้น เป็นกำลังใจให้วงการกีฬาไปสร้างความอลังการบนเวทีนางงามค่ะ พรุ่งนี้เจอกันที่ YouTube แชมป์จัดไป และพฤหัสหน้ามาเจอกันใหม่ ห้าทุ่มสี่สิบห้า กับรายการแชมป์จัดไป See you!